สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เดือนสุดท้ายแล้ว เดือนหน้าก็จะปีใหม่แล้วนะคะ วันนี้มาตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกัน อาจารย์เลือกไพ่ให้ห้าใบนะคะ อันนี้อธิษฐานให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวดูซิว่าไพ่เศียรร้อยแปดทั้งห้าใบจะออกมาได้เสียงอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องที่หนักหนาสาหัสเนี่ย เขาจะเปิดเพิ่มเติมให้นะคะสามใบ แต่ถ้าไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายจริงๆ สามใบไม่เปิดนะคะแล้วใครที่ยังไม่ทราบลัคนาของตัวเองนะ ไปตรวจเช็คมาก่อนได้ คลิปของอาจารย์ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แสดงความดีใจด้วยชาวลัคนาราศีมีนนะ คุณมีความโชคดีเกิดขึ้น นี่ เพราะว่าคุณได้เศียรพระพิฆเนศนะคะ อะไรที่คิดหวังนะ จะประสบความสำเร็จมากนะคะ เพราะว่าเศียร <coughs> ใบกลางเนี่ย เอ่อ เหมือนกับว่าองค์พ่อเนี่ยจะสถิตอยู่กับคุณทั้งเดือนเลยอะ่ะ คือความโชคดีของคุณอะ่ะ อยู่ในช่วงระยะเวลาเนี้ยค่ะ นะ อุปสรรคที่มีมาก็จะ เอ่อ ขจัดไปได้อะนะคะ แล้วคุณมีปู่สัตบงกฎด้วย แล้วอันนี้เศียรของพระราม <coughs> นะคะ เศียรของพระราม นี่ปู่สัตบงกฎนะคะ ปู่สัตบงกฎ นานแล้วแหละที่ท่านไม่ค่อยออกมานะคะ นะอันนี้ปู่นารอด อันนี้เศียรปู่เพชรฉลูกันนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะคะ ปู่สัตบงกฎเนี่ยท่านไม่ค่อยได้ออกมาเท่าไหร่นะคะ แต่ปู่สัตบงกฎเนี่ยสังเกตอาจารย์จะทำเศียรคือปากของปู่เนี่ยจะทาสีแดง เพราะว่าตามตำนานก็คือจะเล่าว่าปู่เนี่ยมีร่างกายเป็นเหมือนกายทิพย์เป็นสีขาววาวนะคะ แล้วก็ปากสีแดงเป็นธรรมชาตินะ มีบัวแก้วจักรกฎนะคะ เป็นเขาเรียกว่าจะบอกว่าเป็นอาวุธหรืออะไรก็ได้นะ ในในบัวแก้วเนี่ย เกิดจากการบำเพ็ญเพียรของท่าน ซึ่งท่านเป็นคนชอบสันโดษนะ ไม่ชอบแบบว่าคบค้าสมาคมกับใคร และวิชาที่ได้มาเนี่ย คนที่บูชาสัตบงกฎนะคะ จะเด่นเรื่องค้าขายนะคะ เด่นเรื่องค้าขาย เอ่อ ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข นะคะ เหมือน เหมือนว่าครอบครัวร่มเย็นน่ะ ไม่ค่อยทะเลาะวิวาทกัน ไม่ค่อยมีปัญหา บ้านจะเย็นเงินก็จะเข้านะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ คนที่ค้าขายบูชาท่านน่ะ เงินทองก็จะไหลมาเทมานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อาวุธชิ้นเนี้ย สามารถ ขับไล่สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล หรือว่ามนต์ดำ คาถาต่างๆ ลมเพลมพัด หรืออะไรที่มันไม่เป็นมงคลน่ะนะคะ ถ้าใครบูชาปู่ ก็จะสามารถได้พรเหล่านี้ จากปู่สัตบงกฎไปนะคะ ถ้าใครสนใจบูชาเนี่ย อาจารย์ก็จะมีล็อกเก็ตนะคะ ที่เป็นปู่สัตบงกฎนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเคยมีออกมามีคนถามว่ามีมีองค์มีอะไรให้บูชาไหม แต่บอกว่าของอาจารย์อ่ะไม่ไม่มีหุ่นไม่มีรูปรอยอะไร เพราะว่าอาจารย์มีแต่เศียร แต่ณตอนนี้ก็ทำให้บูชาก็จะมีในส่วนล็อกเก็ตที่แทนของปู่ได้นะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครทำ เท่าไหร่ แต่อาจารย์ก็เลยทำเศียรขึ้นมานะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะ ถือว่าเดือนธันวาคมเนี่ย ก็คือว่าจะส่งท้าย ปีเก่าด้วยความเฮงก็แล้วกัน ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็จะมีความเฮงเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงส่งท้ายปีเก่านี้ต้อนรับปีใหม่นะ เพราะว่าคุณ ได้เศียรพระพิฆเนศ อันนี้ปู่สัตบงกฎ แล้วคุณก็ได้เศียรพระราม ซึ่งพระรามก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าอวตารมาจากพระนารายณ์ พระแม่ลักษมี เพราะฉะนั้นคุณจะเอาอะไรอีกนะ ชาวมีน เป็นราศีที่น่าอิจฉา ราศีหนึ่งนะคะ เพราะว่า ความเฮงจะส่งท้ายปี อะไรที่คิดปรารถนา อยากจะมีครอบครัว มีการเจรจาเกิดขึ้น มีวิธีมั่นหมาย หรือว่า จะเลื่อนสถานะจาก คนที่เรียนรู้กันไปเป็นแฟน หรือว่าแฟน จะเลื่อนสถานะไปเป็นครอบครัวหรือแต่งงานเนี่ย จะทำได้ประสบความสำเร็จนะคะ อุปสรรคที่มีมาก็จะราบรื่นและนะ ในส่วนของเรื่องความรัก แล้วคนที่อยากสร้างครอบครัวก็จะสามารถสร้างได้แบบ ตั้งเนื้อตั้งตัวได้อะค่ะนะ จะเห็นวี่แววว่าเราสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวคนคนนี้ได้อะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเขาเรียกเป็นลางนิมิตหมายที่ดี สำหรับการมีครอบครัวของชาวลัคนาราศีมีน ครอบครัวไหนที่ยังไม่อบอุ่น อยากมีบุตร อยากมีอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ จะเห็นวี่แววณตอนนี้นะในช่วงธันวาคมนี้นะคะ ถ้าใครไปหาหมอหาอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะ ที่จะได้อภิชาตบุตรมานะ ในส่วนของเรื่องงานเนี่ย ชาวลัคนาราศีมีนนะ จะมีงานที่ ก้อนใหญ่เข้ามา แล้วสามารถตั้งตัวได้นะเอาอย่างนี้แล้วกัน เหมือนกับว่า เราวางแผนค้าขายทำอะไรไว้คนขายของชิ้นใหญ่ล็อตใหญ่ๆแล้วไปดีลไว้ยังไม่ประสบความสำเร็จนี่นะคะ ในเดือนธันวาคมเนี้ย จะประสบความสำเร็จมากอย่างสมมุติคนขายค้าขายเนี่ยบิลหนึ่งตั๋วหนึ่งอาจจะได้ล้านหนึ่งแบบเนี้ยหรือแสนหนึ่งหรือห้าหมื่นไอ้ที่ไปดิวดิวกันไว้เนี่ยเราจะได้เงินก้อนนี้กลับมา จากที่แบบเอ่อเดือนพฤศจิกาธันวาอาจจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ธันวาเนี้ยได้เงินแน่นอนนะคะแล้วก็ได้เป็นก้อนก้อนใหญ่สามารถตั้งตัวหรือว่าเอาไป จ่ายค่าใช้จ่ายที่มันรออยู่แล้วเป็นก้อนๆน่ะได้เลยนะคะหายห่วง นะในในเรื่องงานโอเคเรื่องเงินก็โอเคจะมีเงินก้อนเข้ามาอุปสรรคที่เราคิดว่าเอ้ยเงินก้อนนี้เรารอมานานแล้วเนี่ยหรือว่างานชิ้นเนี้ย ทำไมเราทำไม่ประสบความสำเร็จสักทีแต่ณธันวาคมนี้นะคะก่อนที่จะข้ามไปปีใหม่ชาวมีนจะได้เงินก้อนแล้วงานก็จะเข้ามาเป็นแพ็คแพ็คแพ็คเลยนะคะงานจะเข้ามาแบบต่อเนื่องเลย จนบางทีอาจจะทำออเดอร์ไม่ทันด้วยซ้ำนะช่วงระยะเวลาเนี้ย เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนควรที่จะกอบโกยห้ามหยุดทำงานห้ามขี้เกียจนะต้องกระตือรือร้นเพราะว่าเงินมาความโชคดีมาความเฮงมาส่งท้ายปีแล้วคุณต้องคว้าไว้ให้ได้นะคะและอะไรที่คิดว่ามันยากเหลือเกินสำหรับชีวิตเราทุกเรื่องทั้งเรื่องการทำงานเรื่องเงินเรื่องมีครอบครัวเรื่องอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องคิดเลยนะคะเพราะว่าผ่านฉลุยเนี่ยคุณดูไพ่สรุปไพ่สรุปก็ดีได้เศียรปู่นารอดกับปู่เพชรฉลูกันไหมดวงกำลังขึ้นนะยิ่งคนไหนกำลังจะสร้างครอบครัวเนี้ยอาจารย์เน้นเลยนะคะประสบความสำเร็จสุดๆเลยเพราะว่าคู่ของชาวลัคนาราศีมีนจะดีนะ คู่มาหนุนดวงนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะที่เข้ามาก็จะมาหนุนเกณฑ์ชะตาเราให้อยู่ด้วยกันแล้ว มีเงินมีทองอยู่ด้วยกันแล้วค้าขายดีร่ำรวยนะคะแล้วก็สร้างฐานะซื้อรถซื้อบ้านค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะ นะ ได้ จะไม่ไม่ไม่เหมือนคู่อื่นนะอันนี้เรื่องเรื่องความรักเนี่ยแต่ละราศีเนี่ยขึ้นมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย จะมีความเฮงทั้งในเรื่องครอบครัวเรื่องคู่ครองนะแล้วก็เรื่องเงินเรื่องงาน ก็เด่นมากนะคะเด่นมากจริงๆเด่นเด่นเกือบทุกเรื่องเลยนะเอ่อ ขอให้ ชาวมีนเนี่ย สวดมนต์ไหว้พระนะแล้วบูชาพ่อพิฆเนศเป็นอันดับหนึ่งนะคะ นะให้นึกถึงท่านบ่อยๆอันดับสองคือนี่เลยคนนี้ปู่สัตตบงกฎ นะคะให้สวดบูชาพระพิฆเนศก่อนแล้วก็มาสวดบูชาปู่สัตตบงกฎนะคะ คุณค้าขายเงินเข้าบ้านแน่แล้วคาถาเงินล้านอย่าลืมสวด ได้เงินแน่นอนนะคะ ยิ่งยิ่งใครที่ถือศีลไม่ผิดศีลเลยเนี่ย เงินก้อนที่มันลอยอยู่นี่มันเหมือนบุญหล่นทับเลยนะคะ สำเร็จมาได้แบบง่ายๆเลย อุปสรรคที่มันมีนิดๆหน่อยๆเนี่ยอาจารย์จะไม่พูดถึงนะ เพราะว่า มันมีอุปสรรคทุกงานอยู่แล้วแหละ นะ แต่ว่าเราพูด โดยรวมอ่ะ เพราะว่าคุณได้อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออะไรเนี่ย ชาวมีนยังแข็งแรงอยู่นะ ยังแข็งแรง ยังเดินทางไปทำงานได้อะไรได้ แต่ว่าช่วงระยะเวลานี้ก็ให้ระวังเรื่องโควิดนิดนึงนะคะ มันก็ยังน่ากลัวอยู่นะ ยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเรื่องการเดินทางเน้นหน่อยแล้วกัน อย่าเดินทางกลางค่ำกลางคืน นะคะ อย่าเดินทางไปไหนในที่เปลี่ยวคนเดียว โดยเฉพาะผู้หญิงนะ ที่เปลี่ยว กลางคืนแล้วไม่ควรออกบ้าน อย่างเช่นเราจะกดกดเงินกดอะไรที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยนะ มันควรที่ต้องมีเพื่อนไป มีญาติพี่น้องไปด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องระวังนะ โดยเฉพาะ เอ่อ ตะวันตกดินแล้วมันจะมีเหตุกับชาวมีนเกิดขึ้นนะ เหตุไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรื่องการกดเงิน การอะไรก็ตามแต่ มืดแล้วห้ามทำ ถ้ากดตังแบบตอนเช้ากลางวันเย็นอะไรเงี้ย ตะวันยังไม่ตกดินทำได้นะ แล้วให้มีเพื่อนไปด้วยนะคะ เอ่อ ชาวมีนเนี่ยในช่วงเปลี่ยนถ่าย สิ้นปีไปต้นปีเนี่ย มันจะมี เรื่องดีเข้ามาเยอะมากเลย แต่มันก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกันก็คือ เนี่ย พวกเรื่องแบบลืมของ ของหาย หรือว่าโดนขโมยของ หรือว่าแบบ ไปในที่มืดที่เปลี่ยว แล้วจะมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย เนี่ยอาจารย์ห่วงเรื่องนี้เท่านั้นเองก็คือให้มีเพื่อน ให้มีคนไปด้วย ให้มีคนระวังหลัง ให้มีคนระแวดระวังภัยนะคะ แล้วอุบัติเหตุพวกนี้ ไอ้เรื่องที่ไม่คาดฝันพวกนี้มันก็จะแคล้วคลาดไป นะคะ เราก็หลีกเลี่ยงซะ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเราหลีกเลี่ยงไปทำอะไรตอนเช้าเอา เช้าตู่จะกดเงินไปกดเช้า แปดโมง เก้าโมงอะไรก็ได้นะ แล้วให้มีเพื่อนไปด้วยนะ ดูให้หูตามเป็นสับปะรดเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าใครวิบากกรรมหนักมันจะมีปัญหานะ แต่อันนี้คือเตือนไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ใครที่ดูคลิปเนี่ยก็ เอาไปใช้ระแวดระวังภัย เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์บอกอาจารย์ไม่ได้ต้องการให้มัน เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ ในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะ แต่ว่ามันเป็นการเตือนนะ ดู ดูแล้วก็เอาไปปรับใช้ ดูแล้วก็เอาไประแวดระวังภัยนะคะ ภัยนั้นมันจะแคล้วคลาด เหมือนคนเราอ่ะ เวลามันจะมีประเด็นอะไรสักอย่างแบบว่า อยู่ดีๆก็ มีดจะหล่นใส่มือณเวลาตอนนี้ตอนนี้อ่ะ ถ้าคุณไม่เข้าครัวตอนนี้ คุณเลี่ยงไปสักห้านาทีไปหยิบอย่างอื่น ก็จะไม่โดน มัน มันมีจริงๆนะ มันมีเหตุอย่างนี้จริงๆนะ แต่อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังแค่คร่าวๆ แค่นั้นเองนะ อ่า ที่เหลือ เอ่อ เดี๋ยวเรื่องงานอีกนิดนึง ชาวมีนนะ จะมี คนนะเอางานมาให้เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายที่เขาต่องานมาหรือเอ่อ เป็นคนที่อายุมากกว่าเราอะเป็นเพศเดียวกันกับเราถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น เพื่อนเป็นคนรู้จักที่มี connection เป็นสายมาแต่ว่าเขาจะอายุมากกว่าเรา นะจะเอางานมาให้แบบงานฟรีแลนซ์งาน job พิเศษงานอะไรแบบเนี้ยจะเป็นผู้ชายที่สูงวัยหน่อยถ้าเป็นเราเป็นผู้ชายถ้ามีนที่เป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นแบบเป็นเพื่อนที่มีอายุมากกว่ารุ่นคุณพ่อหรือว่าห่างกับเราสักห้าปีสิบปีสิบห้าปีแบบนี้จะเอาเงินก้อนเข้ามาให้จะนำงานมาให้งานที่แบบว่าดูชิวๆมากแค่ยกหูโทรศัพท์ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นกินแบบเนี้ย จะเป็นงานแบบนี้นะไม่ไม่รวมถึงงานที่ตัวเองทำอยู่แล้วนะคะมันจะมีงานที่เป็นฟรีแลนซ์แบบนี้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะถ้าเกิดว่าคุณ มีศิลปะในการพูดที่ดีนะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลยเพราะว่า อาชีพเนี่ยของมีนที่ไพ่เศียร ทั้งห้าขึ้นนี่นะ เขาบอกว่ามีนเป็นคนที่ มีวาทศิลป์ดีเพราะฉะนั้นใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะหนึ่งฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบสอง พูดเพราะรู้เล่ห์เหลี่ยมคนนะคะ แล้วก็คำพูดวาจาดีอาชีพที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้เป็นวิทยากรเป็นเซลแมนนะหรือว่าเป็นเซลล์ขายอะไรสักอย่างหนึ่งในทุกอย่างอ่ะ ในทุกบริษัทหรือว่าเราจะรับมาขายเองซื้อมาขายไปค้าขายขอให้มันเป็นการขายอะขายอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะขายได้ประสบความสำเร็จแล้วสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ทำได้นะที่ไพ่ขึ้นบอกมาก็คือ ขายที่ดิน ขายของหนักๆเอ่อรถอย่างเงี้ยรถเหล็ก เอ่อบ้านคอนโดที่ดิน พวกอสังหาพวกนี้นะคะอะไรที่มันเป็นแบบมวลหนักๆชาวมีนจะขายได้แล้วก็จะได้เงินเยอะมากเลยอะบอกเลยว่าตั้งตัวได้นะงานเนี้ยนะคะถ้ามีนคนไหนขยันทำบุญนะแผ่เมตตานะคะ นะยิ่งใกล้วันเกิดตัวเองก็ควรจะทำให้เยอะหน่อยเนี่ยแล้วก็อันนี้ส่งนะมันจะทำผลักดันให้ธุรกิจของคุณอะ ไปได้สวยมากในปีหน้านะคะ เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็ ไม่มีประเด็นอะไรนะให้ระวังนิดนึงคนผิวสองสีชาวลัคนาราศีมีนนะระวังคนที่ผิวสองสีจะเอาความเดือดร้อนเอาความวุ่นวายมาให้ก็หลีกเลี่ยงนิดนึงนะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงแล้วระยะเนี้ยมีนทำงานได้ก็ไม่อยากให้ไปสูงสิงอะไรมากทำงานเสร็จกลับบ้านทำงานเสร็จกลับบ้านเลยนะคะเกณฑ์ชะตาดีแต่ว่า ถ้ามันไปสูงสิงมากหนึ่งก็โรคภัยไข้เจ็บตอนนี้ก็รู้อยู่เนาะโควิดอันตรายมากนะคะแล้วก็คนที่เป็นลักษณะสองสีเนี้ยบางทีไปสูงสิงมากคุยมากเนี่ยก็จะนำเรื่องตกหัวมาให้ แต่ว่าเรื่องไม่ไม่คอขาดบาดตายนะไม่ได้ร้ายแรงมากนะคะ อันอื่นโดยภาพรวมแล้วดีมากนะคะ อาจารย์ก็ดีใจด้วยที่เปิดไพ่มาได้ทั้งเศียรปู่สามเศียรเนี่ยดีมากเลยนะคะเฮงสุดๆเลยนะ อาจารย์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนดูแลตัวเอง และคนในครอบครัวดีๆนะคะร่มเย็นเป็นสุข นะให้มีความเพียบพร้อมทุกประการที่เราต้องการที่จะสร้างครอบครัวนะขอให้ได้มาให้ประสบความสำเร็จนะเงินทองไหลมาเทมานะคะ เหมือนที่ไพ่ เศียรปู่ขึ้นมานะ ทั้งสามเศียรนี้เลยนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนเฮงต่อเนื่องจนถึงปีหน้าตลอดทั้งปีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะในปีหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ